สวัสดีครับพบกับผมนะครับโยสบายชายทุ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาหาน้องชายผมนะครับ
สวัสดีครับ
เจนะครับพอดีผมมาทำธุระนะฮะก็เลยวันนี้มาทำอะไรกินกันนะครับ ก็วันนี้น้องผมก็กำลังหลับปลาดุกนี่
ลาบปลาดุก กำลังลาบปลาดุกตำบักฮุง
กำลังหลับ นี่ครับตำหมกหุ่งนะครับ
มาเบิ่งใกล้ๆได้เด้อครับมาเบิ่งใกล้ๆ
ครับ มาเลยครับดูใกล้ๆเลยครับผม
ตำบักฮุง
นี่ครับผู้ชม
ครับ
จะมีตำหมกหุ่ง
ลาบปลาดุก
เนี่ยลาบปลาดุกกำลังลาบอยู่ครับผม
ปนก็มีพี่น้อง
แมนครับแมน
โอ้ผักหลายแหนมก็มีนี่แหนม
โอ้ นี่แหนม
หมูไก่ KFC
FC ตามตลาดครับ
แม่นครับ FC ตามตลาด
มาเด้อครับเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
อันมากินน้ำกันครับ
มาจวดจวดพี่น้องมาจวดเด้อ
นะครับผม
มื้อนี้
นี่ครับ
พอดีอ้ายแล้วมาเที่ยวหา
ครับผม
ก็เลยจัดให้เราจักหน่อย
บ่จักหน่อยแล้วจังสิเนาะ
จวดจวด
อู้นี่พักนี่ครับสุดยอดครับ
เนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆนี่มาเบิ่งนี่
พักนี่สุดยอด ใหม่ๆครับ
อันนี้ลาบปลาดุกนะครับ
เก็บมาจากใหม่ๆเลยล่ะ โอ้ จังไดลาบ อุ้ย นี่
เบิ่งนี่
เบิ่งครับลาบแล้วลาบปลาดุกครับผม
ลาบปลาดุก
จังไดเนาะ
ลาบปลาดุกหน้าเด้อครับ หน้าแถวนี่ล่ะ หน้าตลาดเอ้า
<laughs> หน้าตลาด
มามาเฮา
เลย มา กินน้ำกันครับ
มากินน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกัน
กินรวดครับจวดน้ำกัน
จวด จวดครับพี่น้อง มาเอากิน
นี่ จำขึ้นมานี่ครับนี่ข้าวเหนียวห่อนๆเลย
สุดยอด ชิมก่อนนี่ลาบปลาดุกนี่ชิมก่อน
จังได นี่เด้อนี่เด้อครับ
กัดแบบพริกง่ำแบบ
นี่ครับนี่ครับ
เป็นไง แซ่บปะ
แซ่บดี
ครับ
ครับ
ยอด
น่า จัง หิวๆเนี่ยมันแสบไปเลย
เดี๋ยวเลื่อนไปอย่างนั้นนี่
ว่าเอิ้น
ปักตุมปักตุมน้ำ
บักตุมน้ำ
แม่น
โอ้บักตุมมาเลย
ตุมมาเลย
แสบแสบ
กินกับลาบกินกับตำบักหุ่งกับแซ่บมันสิออกสมๆนะจังหน่อย
อร่อย กินตำน้ำกันเด้อเนี่ย ตำบักหุ่งเนี่ย
พริกเนี่ยกัดเอาไป
ตอนตำอ่ะบ่ได้ทายครับ กำลังชาร์จแบตอยู่
มา
โอ้ยมีเพลงมันม่วนนะเพลงเสียงพิณ
อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮา
อยู่ไสก็บ่ลืมดอก ผมอยู่กรุงเทพก็อีสานคือเก่า
มา กำลังหิวนะ
เฮ็ดงานเมื่อยๆ ขายของมาเมื่อยๆเหรอ ตรวจ
จวดครับจวด
ให้พี่น้องป่นเนี่ย ป่นปลา
บนป่านี่สุดยอดครับ
เอาก็มาละ
แตงครับ
ว่าต้มมาสดน้ำนะ
เนี่ย ต้มอีกเริ่มโอ้ย
ต้มเร่งต้มเร่ง ก่อนมีมั้ย
อีกเด้อมีหวังว่างแล้วอะ
เอา
เอาซิมซิมซิม
ตัดกันสดนะ ลงข้อขนาด
มาแก้วแซ่บ
แก้ว แซ่บพี่น้องแซ่บมามามา สุดยอดลองสดลง เป็นไง
โอ้ยฮ้อน
ขอทาปะ
ฮ้อนกับบ่บอก
จำด้วย เนื้อหมูพี่น้อง หมูเราเฮ็ดเองเลย หนาเราเฮ็ด หนาเราเฮ็ดหมู
ใส่ใบตอง
แหนมหมู แซ่บ
มาเด้อครับเด้อกินน้ำกัน
มาเด้อครับ
กินน้ำกันกินน้ำกันครับ ไปกำลังอยากกำลังหิวเนี่ยเลย นั่งแซ่บอ่ะ คนปลาดิ ดูย คนพายก็อยากเลยบัดเนี้ย โอ้ย
อัน มุก
อัน
มุกปี
มกไก่มกหยังมกไก่
มุกปีมุกปีไก่
โอ้ยมกปีไก่
มีเบิดอาหารอีสาน ครบทุกแนวอยู่นี่
โอ้
บ่เคยขาดสน
เนี่ย
หมกไก่ แซ่บ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่งแห้งแซ่บครับ พี่น้องเลย จุด
ซอยนี้นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเด้อ
ครับผม
เนี่ย กินน้ำกันแบบแซ่บๆเนี่ย
ติดตามเนี่ย เดี๋ยว หลังสงกรานต์เราสิไปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้าน
แม่นครับ แล้วพอกันอีกสงกรานต์ เป็นยังกินแซ่บๆอยู่กลางทุ่งมาเนี่ย ไอ้นี่ผมมาเที่ยวครับมาเที่ยวหามาทำธุระ ก็เลยเฮ็ดยังกินกัน
เรามาแวะหา
เดี๋ยวไปเฮ็ดยังอยู่กลางทุ่งกลางหน้าพุ่นน่ะ
เจ้าก็ว่างนกไปแท้ ว่างสนุกแท้
ทีนบ่พ่อนะ
เอาท่าไปหน่อยเลย พูดอะไรกินไก่ บ้าบ่
แซ่บลาบปลาดุก
เฮ็ดเองเครื่องมันถึง จ้าครับผม มกไก่อ่ะ ก็ ไป
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ปลาหน่อย
ปลาแห้งปลาแห้ง
แห้ง
มันกรอบมันกรอบ
เขาคนนี้แท้กินกับตำหุ่ง
ตำหุ่ง กินปลาแดกจวดกินปลาแดกนี่ออกมาเลยอ่ะ
ตัว
เปลี่ยน
แซ่บปะ
แซ่บหลายรสชาติคือกัน อันนี้แต่มันเป็นไก่แค่นั้นแหละ แต่เป็นเอียนนะสุดยอด
หมกใส่ยัง
โอ้ยนี่ล่ะพักกลุ่มนี่ล่ะ
บอก
เป็นไงเรางกอยู่กลางหน้านะ
แต่บรรยากาศพ่อเนาะ
โอ้ยดีได้
มาเพื่อนเลย สุดยอดหายเมื่อยครับ
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยอ่ะกิน
ปนกันไหมเราเลย อัน ขายของฝากของทะเลครับ ผู้ใดอ่ะอยู่แถวใกล้ๆ ก็มาเที่ยวมาย่ำหาเลยครับ
แม่แม่แม่ครับ จะบอกแม่
อยู่ หลังมอหัวเฉียว
นั่น
นะครับซอยวัดศรี บางนาตราด ถนนซอยวัดศรีนะครับ ตลาดทิพย์เกสรนะครับ ร้าน ของฝากทิพย์เกสรนะครับ ร้านของฝาก ขนมอย่างนี้มั้ง
ต้องจากทะเล
งานของทะเลแห่ง มาอุดหนุนมาเที่ยวหามายามหากันได้ ขายของอยู่เนี่ยละ
เจ๊เขาขายอยู่นี่นะครับ
ชีวิตพ่อค้า ขายของแล้วก็มาจวดกับเขาบัด
เป็นยังไงเนาะคนไทย
รู้วะ
มือกล่องหิวบ่
รู้แล้วมั้งคนมือกล่อง
เป็นหิวไรอย่าให้มันสั่นไรเด้อ
แซ่บเลย อันพัก มาตูมน้ำ
กินผักมันดีมันดีกินผัก
ตัว
ไร้สารพิษครับ
สุดยอดแล้วพัก
เบิ้งสิ หวานเลยนี่
แซ่บ
กินนี่เบิ้งเลยมันหวานเลย เขามีประโยชน์
ไหนลองเบิ่ง
กินกระหลาบแซ่บ มันหวานหวาน กินกระหลาบแซ่บ
หวานอยู่
อร่อยครับอร่อยอร่อย
ปน เนี่ย
โอ้ยมันแซ่บ
กินเหรอ
มันแซ่บหลาย
อิ่มปะ
หน่อยอิ่มน้ำสิเนาะ อันไปกดติดตามแน่เด้อครับเด้อไป
กดไลค์กดแชร์
แมน
กด subscribe นะครับ
แมนไงเนี่ย
ติดตามช่องอะไรนะครับ
โยสบายชายทุ่งนะครับ
โอเคนี่ตามนี้เลยนะครับ
ตามเลยครับ
โยสบายชายทุ่ง
ครับผม
ครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อครับจวด
จวด
อ่ะกินต่อ